สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินยำปลาดอลลี่ใส่หมูยอกันนะคะ มีสตูเป็นกับแกล้มค่ะ เรามากินกันเลยดีกว่า นี่ ปลา ชิ้นคำใหญ่ๆ อืม อืม กรอบมาก เผ็ดนิดนึง อืม ผักกรอบมากค่ะทุกคน หมูยอ สตูค่ะ อือหือ นุ่ม นุ่มนุ่ม มันฝรั่ง มันฝรั่งค่ะ อือหือ อือหือ อร่อยมาก บาดอลี่ อืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยสุดๆ นุ่ม อือ อร่อยค่ะ ทุกคนลองไปทำกินกันดูนะคะ ยำปลาดอลลี่ใส่หมูยอ กินกับสตูหมู อร่อยมากๆค่ะทุกคน เข้ากันสุดๆ ทุกคนอย่าลืมไปลองทำกินนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ คลิปหน้ามีอะไรมากินอีกไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย